บัดเวลาให้หยุดหยุดนี่ถ่ายได้แล้ว เดี๋ยวหยุด ได้แล้ว อ้าว วันนี้จะมา สาธิต วิธีการทำบัวปูนนะทำคิ้วปูน อันนี้คือเป็นแผ่นพลาสติก นะหรือแผ่นอะคริลิกก็ได้ เป็นอะคริลิกแล้วก็เราก็มาตัดขึ้นรูปนะขึ้นรูปเป็นลวดลายนะลายที่เราต้องการอยาก จะทำเป็นลวดลายแบบไหนเราก็เอามาขึ้นรูปเอามาตัด แล้วก็ หา อะไรก็ได้แต่งให้มันดูให้มันคมให้มัน เรียบให้มันสวยนะเพราะตัวนี้มันจะ เป็นตัวการันตีว่าถ้าเราแต่งแบบนี้ได้สวยได้เรียบนะ คมดีเนี่ยเวลาเรา มาทำ กับงานกับชิ้นงานงานปูนของเราเนี่ยมันก็จะคม ตามแบบของเรานะ แล้วก็ทำไมตัดอย่างนี้ก็เพราะว่าให้มันล็อกขอบนี้เพื่อเวลาที่เราลากมานี่มันจะได้เสมอ นะเสมอกันและตรง นะทำไม่ยากอันนี้ก็ผสมขึ้นรูปก่อนแล้วก็เอาน้ำปูนเนี่ยเทลงไปถ้าเราจะเก็บรายละเอียดต้องใช้น้ำปูน นะเทลงไปแล้วก็ตั้งแบบให้ดีให้ตรงแล้วก็ลากมานะ มันก็จะได้ตามแบบของเรา ที่เราทำไว้ นะ มันก็จะดู สวยไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับแบบของเรา เราใช้น้ำปูน เทลงไป เขาก็ขึ้นรูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบเพราะงานนี้มันละเอียด งานนี้ต้องค่อยๆทำ แล้วก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ มันก็จะได้แบบที่คม นะตาม มันจะได้งานชิ้นงานที่คมตามแบบของเรา แบบของเราขึ้นตัดแต่งมายังไงก็จะได้อย่างนั้น เราก็ต้อง ทำแบบให้คม เห็นหน้านะเห็นหน้าคนไทยคนเห็น เนี่ยทำอย่างเงี้ย โอ้สปีกลาวไปแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอก่อน พอก่อน
กด stop.